ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ดาบแห่งการพิพากษาโลกนี้ชอบธรรม นี่หรือคือพลังแห่งการพิพากษา ในขณะนี้ถังซานคว้าหลังเขาด้วยแบ็คแฮนด์ เจตนาดาบที่น่าตกใจระเบิดออกมาในทันที เมื่อเจตจำนงของดาบปรากฏขึ้นจักรพรรดิอสูรดาบเซียนก็ไม่รู้สึกถึงกลิ่นอายของเหมยกงจืออีกต่อไป ราวกับว่าบุคคลนี้หายตัวไปในอากาศ ข้างหลังถังซานแสงสีแดงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า และพลังงานพิเศษที่เขาควบแน่นก่อนที่จะพุ่งเข้าหาแสงสีแดงราวกับทะเลที่มีแม่น้ำหลายร้อยสาย บนหน้าผากของแท้งซานมีแสงสีแดงเปื้อนเลือดซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นรูนเหมือนดาบสีแดงขนาดเล็ก สีแดงนี้ไม่เศร้าโศกหรือนองเลือด บางอย่างเป็นเพียงความเวิ้งว้างอันกว้างใหญ่ มือขวาที่ต้านการจับของถังซานค่อยๆดึงขึ้นอย่างช้าๆและแสงสีแดงที่ส่องกระทบท้องฟ้าข้างหลังเขาก็มาบรรจบกันที่ฝ่ามือของเขา ทันใดนั้นไฟสีแดงก็ส่องประกายในทันทีถัดไป เหมือนกับอีกแสงหนึ่งพุ่งออกไป เมื่อดาบเล่มนี้ปรากฏขึ้นระหว่างสวรรค์และโลกดูเหมือนว่าจะมีกองกำลังพิเศษดูดซับ และพลังที่น่าสะพรึงกลัวก็เข้ามาทันที และแสงดาบสีแดงตกลงบนภูเขาดาบของวังดาบและจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่เกือบจะในทันที โอม จักรพรรดิแห่งดาบตัวสั่น จักรพรรดิอสูรแห่งกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรงทั่วร่างกายของเขา และแสงดาบอันแพรวๆก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาเช่นกัน และภูเขาดาบนั้นยิ่งใหญ่ตระหง่านและโจมตีโดยตรง บูม ดาบสีแดงเรืองแสงออกมาด้วยความเฉลียวฉลาดที่อธิบายไม่ได้ ปกคลุมภูเขาดาบทั้งหมดเกือบจะในทันที แต่ดาบยังคงมีเสถียรภาพและดูเหมือนว่ามันไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด เจตนาของดาบที่ระเบิดออกมาจากดาบก็แตกเป็นเสี่ยงๆในทันทีแต่แสงสีแดงปกคลุมดาบทั้งหมดราวกับไผ่ที่หัก ทันใดนั้นทั่วทั้งร่างของจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบก็ถูกปกคลุมด้วยชั้นสีแดง ในขณะที่เขาตกใจเขาก็ไม่รู้สึกอันตรายใดๆฉันแค่รู้สึกว่าร่างกายของฉันถูกพัดด้วยลมหายใจแปลกๆนั่นคือทั้งหมดที่อย่างไรก็ตามปราณดาบที่เขาระเบิดออกมาก็หายไปในอากาศ แสงสีแดงค่อยๆจางลงใบหน้าของถังซานซีดเล็กน้อยและในบางจุดในมือของเขามีดาบยาวสีแดงเลือดนกอยู่แล้วทว่าในชั่วขณะต่อมาดาบยาวก็ลอยขึ้นมาในอากาศร่อนลงข้างๆเขาและปรากฏกายของเหมยกงจืออีกครั้งใช่แล้วตอนนี้เขาใช้เหมยกงจือเป็นดาบของเขาเพื่อฟันดาบแห่งการพิพากษานี้ออก จักรพรรดิอสูรกระบี่เซียนกระบี่ยืนนิ่งเงียบอยู่นานดาบตัวสั่นตลอดเวลาเปล่งเสียงฮัมอย่างต่อเนื่อง ถังซานและเหมยกงจือยืนนิ่งและไม่ขยับรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของตนเองอย่างเงียบๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหมยกงจือเธอรู้สึกชัดเจนว่าเมื่อถังซานใช้เธอเป็นดาบและฟันดาบนั้นออกดูเหมือนจะมีบางอย่างประทับอยู่ในร่างกายของเธอ แบรนด์นั้นทำให้ดาบอาชูราในทะเลแห่งจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของเธอแข็งตัวอย่างเห็นได้ชัด หลังจากเวลาผ่านไปนานดวงตาของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ก็กลับมาเปล่งประกายอีกครั้ง นี่คือดาบแห่งการพิพากษาเขาถามด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ถังซานพยักหน้าและพูดว่า ใช่นี่คือดาบแห่งการพิพากษาคุณเข้าใจไหม จักรพรรดิอสูรแห่งดาบเซนส่ายหัว ฉันเข้าใจเล็กน้อย แต่ฉันไม่เข้าใจคุณกำลังขับเคลื่อนพลังแห่งสวรรค์และโลก เจตนาดาบของฉันไม่ได้ปิดกั้นดาบของคุณ ดูเหมือนว่าพลังแห่งสวรรค์และดินจะไม่ถูกพลังสายเลือดมาขวาง หรือแค่ปิดกั้นบางส่วนแกตัดฉันทำไมไฉนไม่รู้สึกเสียหายบ้าง ถังซานยิ้มเบาๆและกล่าวว่า ฝ่าบาทเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วทำไมท่านต้องตัดสินท่านไม่มีความผิด จักรพรรดิอสูรดาบเซนผู้ยิ่งใหญ่ตกตะลึงชั่วขณะ เมื่อนึกถึงคำพูดของถังซานเขาอดไม่ได้ที่จะเฉื่อยเล็กน้อยครู่หนึ่ง ถังซานกล่าวอย่างเคร่งขรึม ดาบแห่งการพิพากษาควรตัดสินผู้กระทำผิด โดยธรรมชาติแล้วผู้บริสุทธิ์ไม่จำเป็นต้องถูกตัดสิน ดังนั้นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของดาบแห่งการพิพากษาจึงดีที่สุดเมื่อมุ่งเป้าไปที่ศัตรูที่ชั่วร้ายเหล่านั้น เมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ว่าดาบแห่งการพิพากษาได้ผ่านคุณไปแล้ว คุณไม่ควรมีข้อผิดพลาดร้ายแรงในชีวิต ดังนั้นผลกระทบที่มีต่อคุณจึงน้อยมาก ถ้าคุณมีมันเองตอนนี้มันไม่ใช่แบบนี้แล้ว ถังซานกำลังบอกจักรพรรดิแห่งดาบและเหมยกงจือกำลังฟังอย่างจริงจัง ก่อนที่เขาจะมาถึงถังซานบอกเธอว่าวันนี้เขาจะบอกความหมายที่แท้จริงของดาบอาชูราเทพอสูรและพลังที่แท้จริงของดาบอาชูรา ตอนนี้ถังซานกำลังสาธิตให้เธอเห็นว่าควรใช้ดาบอาชูราจริงๆอย่างไร การพิพากษาคือการพิพากษาผู้กระทำผิด พลังงานชนิดใดที่มีอยู่ในดาบแห่งการพิพากษา จักรพรรดิอสูรดาบเซียนถาม ถังซานพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น สวรรค์และโลกคือความชอบธรรม เมื่อได้ยินสี่คำนี้ในตาของจักรพรรดิอสูรดาบเซียนก็พลันสว่างว่า เมื่อเขาไปถึงดินแดนของเขาสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่การปลงอาบัติ แต่เป็นการรับรู้ถึงความรู้ความเข้าใจของเขาเอง การรับรู้ของโลกภายนอกและการรับรู้ถึงความเป็นนักดาบของเขาเอง เมื่อถังซานพูดคำว่า ความชอบธรรมจากสวรรค์และโลก จักรพรรดิอสูรดาบเซียนก็รู้สึกถึงการเชื่อมต่อ ในทันทีเขาเข้าใจว่าดาบแห่งการพิพากษาของถังซานมาจากไหน และทำไมเขาถึงครอบครองพลังดังกล่าว มันไม่ใช่การโจมตีด้วยพลังงานบริสุทธิ์ หรือการโจมตีของพลังสายเลือดแต่เป็นการล้างบาปจากความชอบธรรมของสวรรค์และโลก การมาถึงของบัพติศมานี้จะล้างบาปและตัดสินอดีต ผู้กระทำผิดจะถูกตัดสินโดยความชอบธรรมของสวรรค์และโลกอย่างแน่นอน และด้วยเหตุนี้จึงได้รับผลกระทบอย่างใหญ่หลวง นี่คือพลังที่ไม่มีใครเทียบได้การตัดสินที่สามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเองเท่านั้น ดาบแห่งการพิพากษานี่คือดาบแห่งการพิพากษานี่เป็นดาบแห่งความชอบธรรมของสวรรค์และโลกด้วย เหมยกงจือยังนึกถึงคำสี่คำนี้โลกนี้ชอบธรรม ผู้ใดกระทำความผิดเมื่อถึงแก่ความตาย สมควรได้รับโทษจากสวรรค์และโลก นี่คือความหมายขององค์การมีอยู่ของดาบศักดิ์สิทธิ์ชูรา ในดินแดนแห่งทวยเทพมันทำหน้าที่เป็นดาบแห่งการพิพากษา ซึ่งตัดสินเหล่าทวยเทพคนบาปไม่มีใครหลีกหนีจากบัพติศมาของมันได้ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ทวยเทพทั้งมวลต้องเกรงกลัว แม้ว่าดาบอาชูรามีเจตนาดาบเพียงเล่มเดียวในเหมยกงจือแต่แหล่งที่มาของพลังขององค์การทดลองนี้ก็เหมือนกัน จึงสามารถดึงดูดความชอบธรรมของสวรรค์และโลกได้ในเวลานี้ และแรงจูงใจของความชอบธรรมของสวรรค์และโลกนี้คือสิ่งที่ไม่มีอยู่ในระนาบนี้สามารถมีได้ ฉันเข้าใจขอบคุณสำหรับคำแนะนำ แสงในดวงตาของจักรพรรดิแห่งดาบค่อยๆจางลง แต่มันก็สว่างเขาโค้งคำนับให้ถังซานเล็กน้อย ด้วยความเข้าใจในวันนี้การฝึกฝนของเขาจะสูงขึ้นอย่างแน่นอน และความเข้าใจในดาบของเขาจะไปถึงอีกระดับหนึ่ง ถังซานกล่าวอีกครั้ง ฝ่าบาทในโลกนี้ดาบที่แข็งแกร่งที่สุดควรเป็นดาบของราชา ดาบของราชาซุปอันกว้างใหญ่ย่อมมีความหมายขององค์การพิพากษาอย่างแน่นอน จักรพรรดิอสูรแห่งดาบนักบุญพยักหน้าเล็กน้อย ข้าเข้าใจดีว่าราคาหมายถึงอะไร หากท่านต้องการไล่ตามดาบที่สุดยอด ท่านต้องทำให้ตัวเองเป็นสุดยอด มีเพียงความสมบูรณ์แบบสูงสุดความยุติธรรมหัวใจไร้ที่ติตัวเองไม่มีที่ติเทพไร้ที่ติ ถังซานไม่ได้พูดอะไรอีกแต่ละครมีการรับรู้ที่แตกต่างกันของดาบศักดิ์สิทธิ์ในใจของเขา สิ่งที่จักรพรรดิอสูรดาบนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ตระหนักในเวลานี้คือดาบไร้ที่ติ สิ่งนี้ยังคงแตกต่างจากดาบชูราของเทพเจ้าชูรา แต่เขาสามารถสัมผัสบางอย่างจากเจตจำนงของดาบแห่งการพิพากษาของดาบศักดิ์สิทธิ์ชูราเพื่อเพิ่มเจตนาดาบของเขา ซึ่งจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย และจากนี้ไปแม้ว่าจักรพรรดิแห่งดาบไม่สามารถเป็นผู้ช่วยของพวกเขาได้ พวกเขาก็จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาอย่างแน่นอน ฉันหวังว่าผู้อาวุโสหนึ่งร้อยฟุตจะไปไกลกว่านี้ ถังซานนำเหมยกงจือไปทักทายเขาเล็กน้อยจากนั้นก็หันหลังกลับโดยไม่ลังเล เมื่อมองดูพวกเขาจากไปดวงตาของจักรพรรดิอสูรดาบเซียนก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ส่งคำสั่งของฉันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจักรพรรดิจะปิดทำการภูเขาแห่งดาบปิดแล้ว เมื่อถังซานและเหมยกงจือลงมายังภูเขา เสียงของจักรพรรดิแห่งดาบก้องอยู่ในหูของเขา อันนี้ได้รับแรงบันดาลใจให้ถอยไปยังระดับที่สูงขึ้น และทุกอย่างที่ถังซานและเหมยกงจือทำในการเดินทางไปพบบรรพบุรุษของพวกเขาได้เสร็จสิ้นลงแล้ว และถึงเวลาที่ต้องจากไป ถังซานจับมือของเหมยกงจือมองไปในทิศทางของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ ความหนาวเย็นแอร์วบวาบในทันทีในอนาคตของดาวดวงนี้แค่แปดคำก็เพียงพอแล้วที่จะอธิบายอนาคต บทที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า กลับสู่เมืองเคอรี่ เวลาร้อยวันผ่านไปในที่สุดเมื่อครบร้อยวันก็ไม่ต้องแจ้งศาลบรรพบุรุษถังซานและเหมยกงจือนำเสี่ยวเหอไปที่โรงแรมเสือขาวโดยตรงเพื่อเตรียมออกเดินทาง ตั้งแต่เหตุการณ์ที่แล้วสถานการณ์ปัจจุบันของศาลบรรพบุรุษก็ละเอียดอ่อนขึ้นเล็กน้อย ผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อราชสำนักบรรพบุรุษไม่ใช่การทำลายล้างของสายฟ้าอย่างไรก็ตาม ภัยพิบัติจากฟ้าร้องก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับราชสำนักบรรพบุรุษมากนัก สิ่งที่ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อราชสำนักบรรพบุรุษคือการล่มสลายของราชาปีศาจคริสตัล การล่มสลายของจักรพรรดิองค์แรกในโลกจะส่งผลต่อรูปแบบของศาลบรรพบุรุษก่อน เมื่อจักรพรรดิปีศาจคริสตัลอยู่ที่นั่น เห็นได้ชัดว่าจักรวรรดิเทียนยูต้องครอบงำจักรวรรดิริเชนในระดับจักรพรรดิมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพ อย่างไรก็ตามด้วยการล่มสลายของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลแม้ว่าจำนวนของจักรพรรดิปีศาจจะยังมากกว่าจักรพรรดิสวรรค์เพียงคนเดียวแต่ความแข็งแกร่งโดยรวมก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมาก โดยเฉพาะภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงซึ่งส่งผลกระทบอย่างมากต่อจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นอันดับสองและตอนนี้อยู่ในอันดับที่หนึ่งความแข็งแกร่งของจักรพรรดิปีศาจได้รับความเสียหายและเขาต้องล่าถอยเพื่อซ่อมแซมท้องฟ้าภูเขาโฮลีฟ็อกสถานที่รวบรวมโชคแห่งราชสำนักแม้แต่กิจวัตรประจำวันของราชสำนักก็ยังถูกจัดการชั่วคราวโดยจักรพรรดิอสูรที่ไม่มีวันตาย ภายใต้สถานการณ์นี้ช่องว่างระหว่างทั้งสองฝ่ายจะลดลงอย่างมากโดยธรรมชาติถ้าไม่ใช่เพราะว่าเทียนหยางไม่มีส่วนได้เสียในการจัดการศาลบรรพบุรุษใครจะเป็นผู้รับผิดชอบศาลบรรพบุรุษ เหมยกงจื่อจำได้ว่าจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่เป็นปู่ของเขาเนื่องจากอิทธิพลขององค์การตัดต้นกำเนิดของเขาจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่ก็อยู่ในการล่าถอยเธอและถังซานจากไปเธอควรไปรายงานกับใครอีก เมื่อมองไปที่รูปแบบเทเลพอร์ตขนาดใหญ่ที่ชั้นบนสุดของโรงแรมเสือขาวดวงตาของเสี่ยวเหอเต็มไปด้วยความฉลาดในฐานะอดีตหัวหน้าแผนกอวกาศเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความมหัศจรรย์ของความผันผวนของอวกาศ เมื่อเขามองขึ้นไปที่ถังซานอีกครั้งมีบางอย่างอยู่ในดวงตาของเขาเหมยกงจื่อได้รับการสอนโดยราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ก่อนที่เขาจะรู้จักถังซานอาจกล่าวได้ว่าเหมยกงจื่อมาจากราชาอสูรนกยูงแน่นอนว่าเขาเข้าใจว่าลูกสาวของเขาไม่สามารถทำเช่นนี้ได้อีกต่อไปมันชัดเจนในตัวเองที่จัดมัน จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพาพวกเขาไปที่โรงแรมเป็นการส่วนตัวมองไปที่เหมยกงจื่อดวงตาเสือคู่หนึ่งแสดงความลังเลเล็กน้อย คุณปู่เหมยกงจื่อก้าวไปข้างหน้าและกอดจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ตบหลังเธอและกล่าวอย่างอบอุ่นแม้ว่าการพัฒนาความแข็งแกร่งจะมีความสำคัญแต่ความปลอดภัยก็มีความสำคัญเท่าเทียมกันอย่ารีบร้อนเกินไปทั้งสองคนเข้าใจไหม ใช่ฉันเข้าใจขอบคุณคุณปู่ดวงตาของเหมยกงจื่อเริ่มแดงเล็กน้อยเมื่อพวกเขามาถึงราชสำนักในครั้งนี้หากพวกเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือจากอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้แม้ว่าทั้งหมดนี้จะอยู่ในแผนของถังซานจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ต้องเอาจริงเอาจัง เมื่อเห็นว่าเขากำลังจะจากไปมองดูจักรพรรดิผู้มีความสามารถทะลุทะลวงฟ้าและดินแต่เพียงปกป้องวังพยัคฆ์ขาวเพียงผู้เดียวเหมยกงจือดูเหมือนจะรู้สึกโดดเดี่ยว คุณปู่หลังจากที่ฉันกลับไปฉันจะขอให้แม่ของฉันมากับคุณโดยเร็วที่สุดเธอคิดถึงคุณเสมอเหมยกงจือพูดเบาๆจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ถอนหายใจอย่างแผ่วเบาและกล่าวว่ากลับมาบอกนางในสิ่งที่ฉันบอกไปก่อนหน้านี้แล้วกลับมา เออจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ระงับอารมณ์และกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่ายังไม่สายเกินไปไปกันเถอะคุณมีสิ่งที่ต้องทำมากมายหลังจากที่คุณกลับไป ถังซานก้าวเข้าสู่รูปแบบการเคลื่อนย้ายมวลสาร และหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศก็ลอยออกไป ทันใดนั้นรูปแบบการเคลื่อนย้ายมวลสารทั้งหมดก็สว่างขึ้นด้วยพลังของเวลาและพื้นที่โดยตรง เซียวเหอโค้งคำนับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ และเดินเข้าไปในขบวนเทเลพอร์ตกับเหมยกงจือ หลังจากที่ทั้งสามกล่าวอำลาจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่อีกครั้ง ถังซานก็เริ่มเทเลพอร์ต ตอนนี้เขากลายเป็นพระเจ้าแล้วและด้วยการเพาะปลูกในปัจจุบันของเขา เขาสามารถเคลื่อนย้ายกลับไปที่หุบเขาทองคำได้โดยตรงโดยไม่ต้องผ่านการกลับใจด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา พลังแห่งจิตสำนึกและพื้นที่ที่ห่อหุ้มร่างกายของเสี่ยวเหอ และการเคลื่อนย้ายก็เปิดออก ด้วยแสงวาบร่างทั้งสามก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยในอาเรเทเลพอร์ตในเวลาเดียวกัน แม้ว่าเซียวเหอเคยเป็นราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ของระบบอวกาศ แต่ตอนนี้เขาไม่มีความสามารถของระบบอวกาศอีกต่อไปแล้ว เขารู้สึกเพียงชั่วครู่เท่านั้น ท้องฟ้าหมุนไปและทุกสิ่งรอบตัวก็แปลกประหลาด แต่แสงรอบๆตัวเขาค่อยๆผันผวนและไม่มีผลใดๆต่อร่างกายของเขา ความรู้สึกที่มีต่อถังซานนั้นคล้ายคลึงกับของจักรพรรดิพยัคฆ์ขาวเขาเห็นสถานที่มหัศจรรย์มากมายในชายหนุ่มคนนี้และสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจ เมื่อแสงวาบขึ้นอีกครั้งพวกมันก็ปรากฏขึ้นในแฟลชแล้วภายใต้แสงของชุดเทเลพอร์ตที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา ด้านในของถ้ำก็มองเห็นได้อย่างสมบูรณ์ ลำแสงที่ช้าและบิดเบี้ยวรอบๆตัวเขาหายไปถังซานนำหอคอยแห่งกาลเวลาและอวกาศทิ้งไป และทันใดนั้นรัศมีแห่งชีวิตที่อุดมสมบูรณ์อย่างหาที่เปรียบมิได้ก็พุ่งเข้าหาใบหน้าของเขา ถังซานและเหมยกงจือเคยชินกับมันแล้ว แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เซียวเหอได้สัมผัสทันใดนั้นร่างกายทั้งหมดของเขารู้สึกเหมือนถูกแช่อยู่ในบ่อน้ำพุร้อนและจากนั้นเขาก็มีอาการวิงเวียนศีรษะเกิดจากการที่พลังงานชีวิตหลั่งไหลเข้ามามากเกินไปในคราวเดียว นี่ส่งไปที่ไหน เสี่ยวเหองงงวยและไม่สามารถหันศีรษะไปที่เหมยกงจือได้ เหมยกงจือกล่าวว่า นี่คือสถานที่ของถังซานในเทือกเขาเคอรี่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองเคอรี่ของเรา สถานที่ของถังซานคุณบอกว่านี่อยู่ในเทือกเขาเคอรี่ รูม่านตาของเสี่ยวเหอหดตัวลงทันทีเพราะเขานึกอะไรบางอย่างขึ้นได้ เหมยกงจือพยักหน้าและกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ใช่เราเคลื่อนย้ายกลับโดยตรงจากระยะไกล จากลานบ้านของบรรพบุรุษไปยังเทือกเขาเคอรี่ เราสามารถเทเลพอร์ตกลับไปที่เมืองเคอรี่ได้โดยตรงจากที่นี่ สถานที่แห่งนี้ค่อนข้างเป็นความลับและเหมาะสม เพื่อเป็นฐานของอาเรเทเลพอร์ต ไม่สามารถปกปิดความตื่นตระหนกในดวงตาของเสี่ยวเหอได้ แม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่สามารถฝึกฝนได้ แต่จิตใจของเขายังคงเหมือนเดิมกับราชาปีศาจนกยูง มันทำให้เขาตกใจมากซึ่งแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์นี้มีการกระตุ้นมากเพียงใด เทเลพอร์ตระยะไกลพิเศษหรือนี่คือการเทเลพอร์ตระยะไกลพิเศษที่ครอบคลุมครึ่งทวีป แม้แต่อดีตจักรพรรดิปีศาจนกยูงก็ไม่สามารถเทเลพอร์ตได้ อย่างไรก็ตามพวกเขาทำเช่นนั้นด้วยความช่วยเหลือของวงเวท กล่าวอีกนัยหนึ่งตั้งแต่ลานบ้านบรรพบุรุษไปจนถึงเมืองเมืองเคอรี่กลายเป็นถนนที่ราบเรียบ และมีความเป็นไปได้ที่จะเคลื่อนย้ายได้ตลอดเวลา ในขณะที่เสี่ยวเหออดไม่ได้ที่จะมีความรู้สึกแปลกๆในใจของเขานี่คือสิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้หรือไม่ ถังซานยิ้มและกล่าวว่า ฉันจะบอกคุณเหตุผลในภายหลังกลับไปที่เมืองเคอรี่ก่อนฉันคงต้องรออย่างใจจดใจจ่อที่เมืองเคอรี่แต่ฉันได้แจ้งพวกเขาแล้วเมื่อฉันกลับมา และการซักถามของเสี่ยวเหมยก็ประสบความสำเร็จ กลับไปซะ ดวงตาของอดีตราชาปีศาจนกยูงและเซียวเหอในปัจจุบันกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อน ในตอนแรกการตายของเขานั้นแน่วแน่สำหรับการพัฒนาของเผ่านกยูงและสัญญาที่เขาให้ไว้กับคนรักของเขา เขาเข้าใจผิดมาเป็นเวลานานกว่าสิบปีในที่สุดเขาก็ชนะในที่สุดอย่างไรก็ตามค่าชนะมันหนักหนาสาหัสเจ็บปวดที่สุดที่ต้องพรากจากสวรรค์และชายของคู่รักไปตลอดกาล แต่ตอนนี้เขากลับมามีชีวิตอีกครั้งและกำลังจะกลับไปเผชิญหน้ากับคนรักของเขา แน่นอนว่าอารมณ์ของเขานั้นซับซ้อนมาก โดยไม่ต้องออกจากรูปแบบเทเลพอร์ตแทงซานไม่จำเป็นต้องเปิดใช้งานในครั้งนี้ และชั้นของระลอกคลื่นอวกาศได้กระเพื่อมโดยตรงรอบเหมยกงจือห่อหุ้มร่างของทั้งสามคน ประตูแสงสีเงินแอร์วบวบถูกเปิดออกต่อหน้าพวกเขาและประตูแห่งแสงก็เข้ามาใกล้พวกเขาโดยตรงและรวมเข้ากับพวกเขา การเทเลพอร์ตในอวกาศของเหมยกงจือและการเทเลพอร์ตในอวกาศของถังซานทำให้เซี่ยวเหอมีความรู้สึกที่ต่างออกไป ในขณะนี้เขารู้สึกเพียงว่ามีชั้นของช่องว่างอยู่ข้างหน้าเขา ความรู้สึกนี้คุ้นเคยสำหรับเขาและยังเป็นวิธีเทเลพอร์ตของเผ่าอสูรนกยูงอีกด้วย แต่เมื่อเหมยกงจือควบคุมการเทเลพอร์ตนี้ มันน้อยเกินไปและพื้นที่ถูกพับโดยไม่มีข้อบกพร่อง และแน่นมาก คราวนี้เพียงลำพังก็ไม่ด้อยไปกว่าสถานะที่เขาอยู่ในตอนที่เขาอยู่ในจุดสูงสุดอีกต่อไป